คือตอนนี้นะคะจะบอกก่อนเลยว่าตอนนี้คือน้องแป้งรุ้นนะคะ แล้วก็ว่าจะเอาท่อน้ำเนี่ยลงไปยังไงนะคะ ก็คือแบบตอนนี้เนี่ย ต้องใช้เชือกด้วยนะคะ ท่อน้ำที่เราไปซื้อมานะคะ เนี่ยก็
กินแล้วนั่นได้ฟังกันตั้งน่ะ
เจ้าเจ้าให้หนังเจ้า
ที่เจอหรอครับ
เรามาดูกันนะคะว่าจะเอาลงในกันยังไง
ไอ้ที่แบบตั้ง ไอ้พวกนี้ไอ้พวกพวก แจกเรื่อง
มาว่าอันไอ้สวยนะ
ตอนตอนไหนนั่งอยู่แต่อยู่นะอย่าไปจ้า
แป้งสวย
มาสองคนอยู่ตั้งข้างอยู่ตั้งข้าง
มาอะลู มาทิ้งก็กาทิ้งอ่ะเฮ้ยสบายมากไหม
ยิงก็
อ๋อแล้วขับแล้วแล้วแล้ว
อย่าไปอยู่ตั้งนั้น
มามาอยู่
อยู่ตั้งข้างอะไร อืมแค่นั้นแค่
แล้ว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 
ลองมันอยู่ตั้ง
คิดหรอ กับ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 
นี่นะนี่นะนี่นะ
โอ้โห สงสัยจะหนักมากเลยนะคะเนี่ย
ถอยถอยถอย
แล้วแล้วแล้ว
คืออันนี้แบบดูงานแบบ นี่นะคะ เราต้องใส่ท่อน้ำเพื่อที่จะทำให้
เอาใส่เชือกมาใส่เชือกมาใส่ อ่ะมันมันเคยไปเลยมั้งอีเด็กที่บ้านอีตุ๊กที่บ้าน บนบนโอเค อ่ามันเคยเป็นเฮ็ดจับอ่ะใส่เชือกอ่ะ สามคำนั่นนะ
คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางนะคะ มันจะเป็นเส้นทางไป เป็นนู่นนะคะ เราก็เลยจะใส่ท่อน้ำเพื่อทำให้ทางเนี่ย มันทะลุแบบ
สามอันสามอัน
เป็นอย่างนี้นะคะ
ดูจ้าจ้าสามอันนะ
คือแบบเรามีงบประมาณนี้เราก็คือต้องใช้แบบนี้นะ ความจริงอยากจะทำเป็นสะพานเหมือนกงอย่างเงี้ยมันจะสวยมากเลย แต่ก็เออใช้อันนี้ไปก่อนนะคะ ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
จริงถ้าผมว่าว่าถ้าไปทาง ไปไหน แล้วมาถ้าไปไหนอ่ะไม่
คือวันนี้เนี่ยที่บ้านหลังเนี้ยไปขอสาวนะคะ มีงานแต่งด้วยจ้า ดู รถยามาฮ่าของคุณพ่อใช้งานนะคะ เสียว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  ไม่ได้แน่
เอาสองสามเอาสองมาแล้ว เอาก็ไม่รู้เจ้าอีกแล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น one two three หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหดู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  โอ้ มันค่อนข้างหนักมากนะคะ เรียบร้อย
ยายกินแบบนี้เนาะ เออนี่ลงมาสามก็ นี่ลงมาใส่
เหลืออีกสองสามอันนะจ๊ะ เราจะใส่ประมาณห้าท่อเนาะ
ไอ้ประเทศตั้งดีกันเนี่ยเจ๊ไปยัง
เออเราจะทำถนนนะคะ
คุณหนาได้ตั้งดีแกนะ
ไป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 
เขากินเขียกเขากันนะ
ไม่เนี่ยคนเลยนะ
อาจารย์ไผ่บุญเหรอ
ใช่ใช่
โอเค เอายิง
ไม่ใช่
อีกอันหนึ่งนะคะ
มาได้มาไม่ได้
มาแต่อย่าไปกระลุงนะอยู่อยู่ปากอยู่ปากกลางเนี่ย
แกแกเจ้าอย่าตีตั้งนะ
ผมลูกสาวละ
ที่เราที่มันเราเป็นเหล้า
หน้าหน้าหลัง
ขับเลยนะคะที่นี่ เร่งมาก
แต่แต่ไม่กูต้องเห็นปักอย่างกันเลยนะสาว ใส่ใจเจ้าก็ได้เยอะ ไปแล้วนะ เอาสายกันมา
ใส่ท่อที่สามแล้วนะคะ <laughs> หลังมากเลย <laughs> ก็คือแบบอัน วันนี้รู้สึกว่าทีมงานเอ้ยไม่ใช่ทีมงานดิคนในชุมชนตื่นเต้นกันไปหมดเลยนะคะ ก็ แบบ นี่จะเป็นแบบชุดแต่งกายแบบโอ้โหที่ไปงานแต่งมานะคะ เพราะว่าเป็นชุดในแนวพม่านะคะ ก็จะใส่สลงเยอะประมาณนี้ค่ะ เป็นงานแต่ง ใส่ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส ตื่นเต้นไปหมดเลย
အနီးစားနေတဲ့ကလေးလိုက်ရ
ဒါလည်းလုံးဟာဟိုကတော့
ဘောဘလောက်ဒီကမကြဘူး
တောက်ခဲတာပါလို့
You can speak very right.
หืม
It's digging for the အဲပြောနောက်နေ့
นี่นะคะหลังจากที่เราใส่ท่อน้ำแล้วเนาะก็เดี๋ยวจะเอาดินเนี่ยมาโปะใส่ข้างบนก็ เป็นถนนแล้วนะคะ สามารถแบบเออไปมาง่ายเลยนะคะ สุดยอดเลย โอเคตอนนี้นะคะเราก็มีถนนเพื่อที่จะเดินผ่านเข้าพื้นที่ของเราแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ท่อน้ำของเราของเราไม่พอนะคะ แค่ห้าอัน แต่ว่าเราสั่งเขามาอีกสองอันนะคะ ก็จะเป็นไปอยู่เจ็ดอันนะคะ ดูกัน สวยสวย เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งก็ใส่ฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะแบบเออยิ่งกว้างยิ่งดีเนาะ
เจ้ามันบนเทศบอก
คือแบบ พี่เขาเก่งมากเลยนะ
ใส่เจ็ดอันเข้าอยู่เขาซื้อหา
เขาเก่งเนี่ยคือแบบเขากล่าวไว้ถูกต้องแล้วบอกว่าประมาณเจ็ดอันเนี่ยสามารถลดวิ่งผ่านได้ โอเคเลยนะ ยังไม่แน่นยังไม่แน่น นี่รู้สึกตื่นเต้น แค่ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะฝนเริ่มจะตกอีกแล้ว เวลาทำถนนฝนตกเลยแหลมเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรอที่กระท่อมกันดีกว่า บรรยากาศดีดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ ผลงานเสร็จเมื่อไหร่ เชิญชมนะคะ ชื่นชมเอาไม่ใช่สิ อะไรนะ เออ นั่นแหละนะคะ ไป เชิญชวนเชิญชวน
หน้าเขาแค่ไทยมันน่ะบอกเขาไทยมันนี่แน่นั่นสามรอบนะ
ไลโอบอไลโอ
เขามาของเขาไทยเออ ไม่ประมาณ
โอ้ยหัวตั้งแต่ สามล้อนักคู่เราไปที่ไหนเนาะ
လေးလုံး
လေးလုံးဆိုနှစ်ခေါက်လောက်မယ်ที่ไหนเนาะ
နှစ်ခေါက်သွားလိုက်ပေါ့နှစ်ခေါက်သွားလိုက်နှလုံးသွားလိုက်သုံးလုံးဆိုတော့တခါတည်းပါလေတော့
อ่า
သူကအရန်ကြာဆိုမရှိဘူး
อืม
တစ်ချိန်လုံးသူရမ်းလောက်ဝယ်တယ်
ဟုတ်လားอืม လွယ်လေးနော်
ဟုတ်တယ်
သူ ว่าလွယ် လဲလွယ် လေးနော်
လာ အကုန်လုံး ထည့်တာရော ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါရဲ့ဒီဥစ္စာတွေရဲ့အရန်ရောင်းရတယ်
อืม
အဲ့ဆိုတော့ သူအရန်ကြာဆိုမရှိဘူး
อืม မြန်လဲမြန်တယ်နော်သူကဘယ်နှစ်ရက်လောက်ခြောက်လာတယ်သူက
သူကတမီငါးရက်လောက်ဆိုထဲလို့ရပြီ
အော်ငါးရက်လောက် ဆိုရင်
ငါး ရက်လောက်ဆိုထဲလို့ရပြီ
အော်
သူများဆိုတချို့တချို့မရောင်းရတဲ့ဆိုင်တွေဆိုရင်တော့တစ်နှစ်ကျော်နှစ်နှစ်လည်းရှိတယ်အန်ဒီတို့ မှာအဲ့လို
ထားထား ဘောနော်
မရှိဘူး
အင်း
ရောင်းလုံးလုံးလုံးဆိုတောက်လျှောက်ဝယ်တယ်ရော
တော့ရှောက်သူကလက်မကြည့်နေလေနော်တတလာလာဆိုရင်မြင်လေ
ရောင်းဆိုလဲ သူ ကဈေးသက်သာရတယ်လေဈေးသက်သာပေးတယ်တချို့ဈေးကြီးတယ်လေအန်ဒီကဈေးအများကြီးမကြီးထားဘူးနည်းနည်းပဲ
တမီးလည်းဒီစီမှာပဲလာယူရ လေ
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
မမီတာပါတမီး
မှတ်မိတယ်မှတ်မိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်
โอ้
ဘိုးကြီးပါလို့လဲဒီမှာကြည့်ကြည့်ပါလားဘိုးကြီးအတူလေးတွေ
สวัสดีค่ะโอเคตอนนี้นะคะน้องแป้งมาเปิดคลิปด้วยสถานที่สวนลูกไหนของคุณลุงเขานะคะวันนี้เนี่ยก็คือ อ่า รถ อ่าแมคโครหรือว่าแมคโครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ได้ย้ายมาอยู่จุดสถานที่นี้แล้วนะคะคือแบบคุณลุงเขาก็อยากจะขุดเนาะคือแบบยังไงอะรถเนี่ยเราเช่ามาเป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะคะคือแบบเออไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคือของเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นไงคือเราเรานะคะได้ทั้งเส้นทางแล้วก็คลองน้ำนะคะแต่ว่าน้องแป้งมาถึงที่นาเนี่ยยังไม่ได้ไป ดูเลยนะคะก็เดี๋ยวคือแบบแวะมาจุดนี้ก่อนค่ะแล้วก็สวนคุณลุงเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ยปลูกอ้อยนะคะมาดู นี่ นะคะก็ อันนี้คือแหลมเลยอะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อลูกไหนมีทั้งต้นกล้วยนะคะแหลมเลยแล้วก็มีพื้นที่นาด้วยนะคะแล้วก็ เอ่อ กำลังขุดหนองเพิ่มนะคะเราไปดูกันว่าเช้านี้เนี่ยพี่เขาทำไปถึงขนาดไหนแล้วนะคะรู้สึกว่าเก่งมากเลยอะ ไวมากนี่ขนาดน้องแป้งมา เช้ามากเลยนะคะเนี่ยสิบโมงครึ่งแล้วก็ไม่ได้เช้าหรอก คือแบบเออ ขนาดทำเส้นทางของเรามาก่อนแล้วแล้วก็มาพื้นที่นี้อีกนะคะ แล้วแป้งก็จะ ข้ามรั้วตรงนี้ไปแหละ นะคะ คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะพี่เขาบอกว่าน้องแป้งจะขับไหมนะคะให้น้องแป้งขับรถเอ่ออะไรนะคะ รถขุดดินแมคโครนี่คือแบบโอ๊ยตายแล้ว <laughs> จะไหวไหมเนี่ยอยากเห็นไหมคะอยากเห็นไหมคะ อ่าคอมเมนต์กันเข้ามาเลย คือแบบพี่เขาบอกว่ารถอันนี้เนี่ยมันจะจอดอยู่นิ่งๆนะคะ เอ่อด้วยที่ขับมือเอานะคะ เดี๋ยวไปดูจุดนู้นดีกว่าว่า แม่เขาอยู่จุดนู้นนะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาของพี่สาวของคุณแม่นะคะ ใหญ่อยู่ใหญ่แต่ว่า เอ่อพื้นที่ตรงเนี้ยสวยนะคะมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย รุ้นกันค่ะ ขึ้นตรงนี้ดู ว้าวสัน วัสันนะคะ แหลมเลย อ่ะอันนี้จะเป็นดินแบบนี้นะคะ ส่วนพื้นที่ของน้องแป้งเขาเนี่ยจะเป็นทรายนิดหนึ่งดินอันนี้ก็ โอเคนะคะ นี่ดู บริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็หว่านกล้าแล้วด้วยนะคะ จะได้ทำนาไหมคะเนี่ย พากันทำโคกหนองนาโมเดลหมดเลย เนี่ย อันนี้ก็จะติดหมู่บ้านนะคะ นี่ก็ไม่ก็อยู่จากโน่นนะคะ แหลมมาก แหลมมากเลย ฝากเป็นกำลังใจหญิงสาวเกษตรกรด้วยนะคะ <laughs> ก็คือไม่รู้ว่าตอนนี้เอ่อไม่รู้ว่าจะเริ่มปลูกอะไรก่อนเนาะคือแบบเริ่มมีโคกหนองนาแล้วก็มีเส้นทางแล้วก็มีคลองน้ำแล้วด้วยนะคะเอ่ออยากให้น้องแป้งปลูกอะไรบ้างทำอะไรยังไงมีไอเดียยังไงฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ นายของเรา โอเคตอนนี้นะคะหลังจากที่น้องแป้งเนาะก็ดูสถานที่เขาขุดหนองใหม่แล้วก็มาดูเส้นทางที่จะไปนาของน้องแป้งนะคะอันนี้ เราเห็นร่องรอยที่ รถแม็คโครมาได้นะคะเรามาดูกันว่า ถ้าเป็นรถใหญ่จะวิ่งได้ไหม ถือว่าได้นะคะถ้าเป็นรถแม็คโครมาได้แล้วเนี่ย โอ้โหก็ อันนี้เป็นร่องรอยที่รถแม็คโครมานะคะก็ใหญ่อยู่พอสมควรมีไก่ด้วย นะคะ เดี๋ยวคุณพ่ออยู่นู่นค่ะเดี๋ยวอันนี้จะเป็นจากพื้นที่นาของเรานะคะ ก็จะเริ่มจากจุดนี้เลยจากเส้นทางนี้เลยนะคะ โอ้โห ได้เส้นทางแล้วจ้า เนี่ย โอ้คลองน้ำก็ทำแล้วด้วยนะคะ นี่ ทีนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ นะคะ รถใหญ่วิ่งได้สบายเลย ก็จะเอาดินจากข้างๆนาของเรานะคะมาโปะใส่ บนถนนเนี่ย โอ้โหมันจะเป็นโค้งอย่างนี้นะคะมันไม่ได้ตรงๆเนาะ อืมโอ้วิ่งสบายเลยรถสองคัน นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นรอยรถแม็คโครวิ่งไปเนาะ แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เราทำคลองน้ำมันจะเป็นสะพานเนี่ย นะคะ ก็รถใหญ่ก็วิ่งได้สบายเลยค่ะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูคลองน้ำกัน โอ้โห อยากมีโดรนมาบินจังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นคลองน้ำ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นคลองน้ำเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะเก็บภาพไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเอออันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาจับงานแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ เออวันนี้เอาแม่เฒ่ามาด้วยค่ะ แม่เฒ่าเอ่อคุณย่าเนาะจะเป็นแม่เฒ่าของคุณพ่อเอ่อแม่แม่ของคุณพ่อนะคะ ก็เป็นย่าน้องแป้งนั่นเองเนาะก็เมื่อวานเนี่ยตอนน้องแป้งกลับไปเนี่ยจุดตรงนี้ยังไม่ได้เส้นทางเลยนะคะ ดูควายดิน้องควายเยอะมากเลยจ้ะวิวจะสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูดิ รอบๆนะคะ ก็มีต้น มีต้นไม้อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเอ่ออันนี้คือเราทำเราทำตามให้กับเอ่อคนเอ่อในชุมชนด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อตามใจแบบว่าอยากจะได้คลองน้ำให้แบบยังไงเนาะเออประมาณนี้นะคะเฮ้ยรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากเลยจ้าคุณพ่อก็เอารถยามาฮ่ามาวิ่ง คือแบบตอนนี้เนี่ยจะบอกก่อนเลยว่าเรามีรถยามาฮ่าแพ็คคู่แล้วนะคะเดี๋ยวเดินมาก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าได้รถที่แบบเออขับในสวนแบบเนี้ยมันจะดีมากเลยอะแบบเออ เอ ที ซี เอ้ยไม่ใช่สิ อะไรนะเออรถอะไรอะที่มันแบบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีอะนะคะ เห็นอยู่เมื่อตอนเช้ากำลังดูแบบเขารีวิว ว้าววันนี้มีน้ำวันนี้มีน้ำแล้วจ้ามีน้ำเยอะขึ้นขึ้นมาเยอะเลยแหละนะคะ ก็จากเมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ นี่มาดูไม่เท่า คืออันนี้กระท่อมเนี่ยเอ่อทำไว้เป็นชั่วคราวนะคะ เพราะว่าเอ่อเรารื้อจากตรงนี้ไปแล้วไงจำกันได้ไหมคะ จุดตรงนี้มันจะเป็นกระท่อมของเราเนาะวันนี้รู้สึกว่าแหลมขึ้นเยอะเลยนะคะ ซีรีส์ของเอ่อโคกหนองนาโมเดลน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะคือตอนนี้เนี่ยก็ได้มาประมาณนี้นะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงตรงที่ต้นโพนะคะเอ่อไม่แน่ใจว่าคุณพ่ออาจจะทำกระท่อมตรงกลางหรือว่าข้างๆหรือว่าริมหรือว่ายังไงอาจจะทำสะพานเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้นะคะ หมุนรอบๆจ้ะ แม่เท้า ดาพังหลีวะเจอกวะ เออ สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า
สวัสดี สวัสดีเจ้ามานั่งเฝ้ากระท่อมนะเจ้า
สวัสดีเจ้าเห็นเจ้า
เจ้า กินข้าวเสร็จแล้วเจ้า นี่ก็เออมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ย ดูดิดูน้องควายนี่เต็มท้องทุ่งนาไปหมดเลยจ้า สวยมากสวยงามอารามนะคะ ยินดีต้อนรับโคกหนองนาโมเดลน้องแป้งเชียงตุงนะเจ้า <laughs> เนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค คือแบบเดี๋ยวน้องแป้งจะขอนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะคือแบบมายันตั้งแต่ตอนเช้าคือเอ่อเราเนี่ยจะทำอาหารเที่ยงให้กับเอ่อทีมงานนะคะแล้วก็ เอ่อต้องรีบทำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็อยากจะมาดูด้วยอะค่ะก็เอากับข้าวมาสำหรับมื้อเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะคะแล้วก็เออ เลยมาสายนิดหนึ่งนะคะวันนี้ปกติก็จะมาเช้าอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจซีรีส์น้องแป้งด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอนั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งค่ะ เรามาดูอ้าวได้แล้วเหรอผึ้ง เมีย อ้าวไม่มีน้ำหรอกำลังจะมาดูว่าเอาผึ้งยังไงนะคะ เป็นแม่เงี้ยไม่มีน้ำมีน้ำอ่ะ โอ้ยติดกัดตัวอยู่ในกันได้ กำลังจะไปดู คือแบบมีผึ้งด้วยอ่ะแบบเออ
มันกามาอย่างนี้เออ
ผึ้งจะมาทำรังมั่งเนาะก็ ผึ้งธรรมชาติอะ เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูคุณพ่อคุณแม่แถวนั่งพิงสบายเลยจ้า
น้ำอ่ะ ก็มีตั้งตั้งในสวดตมตมตมไปแล้วคือว่าเขาตัดเลย
ลมชิลมากนะคะเดี๋ยวจะลองวิ่งบนถนนดู สักหนึ่งรอบสักหนึ่งรอบออกกำลังกายให้ดู เหนื่อย แรม ถนนวิ่งสบายมาก นะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้ดู ลมเย็นมากเลยค่ะท่านผู้ชม เยอะมากเลย เอ่อ เราจะได้ตั้งชื่อว่ายังไงดี โคกหนองนาโมเดลน้องแป้งเชียงตุง ยินดีต้อนรับค่ะ Warmly welcome <laughs> คือแบบตอนนี้ยังไม่ออกรูปออกร่างยังไงหรอกนะคะ แค่ มีถนนแล้วก็มีคลองน้ำแล้วก็มีหนองหนึ่งลูกเองนะคะ วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว คือเราคิดอย่างนี้ค่ะ เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยคือไม่สุดเนาะก็เราทำถนนมาจากนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เราอ่ะจะทำถนนไปอย่างนี้อีกค่ะ ไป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  ขึ้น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 ไปของนู้นแล้วก็จะไปเจอหนองรูปหัวใจอีกหนึ่งรูปนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบ ขอพักก่อนให้รถเนี่ย ย้ายไปฝั่งนู้นแล้วก็เรา ขอหายใจแบบเออแบบ เออ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะตราบใดที่ท่านผู้ชมนะคะเอ่อยังไม่หายน้องแป้งยังไม่หนีหายไปไหนนะคะก็จะมีกำลังใจต่อสู้ไปค่ะสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะคะ ว้าว คือแบบมองจากนู่นนะคะ เรามันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าอ่ะเราก็เลยคิดว่าเออทำเป็นเอ่อ โคกหนองนาไปเลยดีไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ขอไปนั่งพักผ่อนก่อนหลังจากวิ่งเหนื่อยแล้ว